สวัสดีครับผม วิน Challenger นะครับผม
เขาเปลี่ยน intro ใหม่แล้ว มันต้องอันนี้
เนื่องจากว่า วันนี้ที่มารีวิวเนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าได้เล่นเกมเกมหนึ่ง มันมีชื่อว่าเกม Rainbow Six เนาะ แล้วไปเจอตัวละครตัวหนึ่งมันใช้ปืนP10 โลนิ ในคุณสมบัติของปืนของเขาอ่ะในช่อง grip มาเนาะเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดู ทีเนี้ยไอ้ grip ตัวเนี้ยมันไปประจวบเหมาะกับ grip ที่ผมมีกับปืน โลนิที่ผมมีอยู่มันไม่มีคุณสมบัติพิเศษอะไรก็แค่ grip มือปกติเหตุเนี่ยจูงใจที่อยากจะมา present เนี่ยคือเดิมทีเนี่ยมันก็ได้แต่เป็น angle เป็น ไอ้ variable grip เนาะก็คือแบบเป็นแค่ grip ตรงๆในเกมเนี่ยมันสามารถทำเป็น angle grip ได้ภายในตัว เฮ้ย ก็ มันก็ว้าวนะถ้าทำได้อะแล้วผม ก็มาทำให้ดูเนี่ยว้าวจริงๆฮะมันทำได้ครับ ทีเนี้ยผมก็เลยมาปรับแต่งนิดหน่อยด้วยปรับแต่งโดยที่ว่าของเดิมเนี่ย รูมันฟิตมากเลยมันใส่อะไรไม่ค่อยได้ มันจะใส่ได้แต่ของโลนี้ใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็ทำให้มันใช้กับปืนตัวอื่นได้ด้วย ใส่กับรางพิคาทินี่ของปืนสั้นก็ได้ ใส่กับตูดก๊อกของปืนนี่ก็ได้นะฮะ ใส่ให้ดู นี่เป็นไง อันนี้เป็น frame ปืนก๊อก17เนาะเป็นเฟรมยาว เป็นไง สุดยอด angle grip โอ้โหไม่หลุดนะฮะ เจ๋งขนาดไหนอ่ะ ยอดถ้าเราไม่ใช้ฮะหรือจะเก็บนี้ก็ได้ครับ จะใช้ก็ ปึ๊บนี่ จะใช้เป็น variable grip ก็ นี่ สุดยอดไหมฮะ หรือใส่กับรางพิคาทินี่ก็ได้ฮะ นี่ดังแก๊กเห็นไหม สุดยอด ผมจะมี ภาพนิ่งเนาะในการ ขั้นตอนการทำแต่ทีนี้คือผมอาจจะทำเป็น ภาพเคลื่อนไหวในการ ทำ angle grip ตัวเนี้ย มันค่อนข้างทำยากเนาะซึ่ง ผมก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอไว้ แต่จะทำเป็นภาพนิ่งไว้เนาะว่าเป็นยังไงบ้างขั้นตอนนี้ทำยังไงทำยังไงเดี๋ยวก็ เขียนฉากแปะลงไปให้ดูเนาะเบื้องต้น
เดี๋ยวผมจะมาสรุปและขยายความให้อีกทีหนึ่งซึ่ง grip โรนี้เนี่ยจะเป็นแค่1ระบบเท่านั้นนะครับจากของเดิมนะครับเป็นแค่1ระบบเท่านั้นนะครับคือจะเป็นแค่ grip ตรงถูกไหมก็คือเราจะจับได้แค่ประมาณนี้นะครับเหมือนเป็น grip MP7 นายช่างของเราเนี่ยเขาก็ได้ไปทำให้มันเป็น2ระบบนะครับนั่นก็คือสามารถปรับเป็น angle ได้นะครับผมนี่ก็จะอยู่ล็อกของเขาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบบที่เขายังไม่ได้ปรับแต่งนะถ้าเกิดปรับไปเป็น angle ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบพับยืดหดอย่างเงี้ยถูกไหมนี่คือเขาไปทำเพิ่มอีกหนึ่งระบบนะครับให้กลายเป็น angle grip นะครับผมก็จะจับได้อีกสไตล์หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดแบบvertical grip นี้ใช่ไหมจับปุ๊บเอ๊ะไม่ถนัดเลยนะครับพอเปลี่ยนโค้งให้เป็น angle grip หน่อยนึงรู้สึกว่าเอ้ยถนัดมือขึ้นนะครับผมนี่ครับภาพก็จะเป็นดังประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ผลงานสำเร็จนะครับผมกลายเป็น grip 2ระบบนะครับผมระบบที่1vertical เป็น grip ตรงครับก็รู้สึกว่ายิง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 ไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าแบบยิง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 ไปปุ๊บนี่ถูกไหมยิงเลยเสร็จปุ๊บเอ๊ะรู้สึกจับไม่ค่อยถนัดเลยเปลี่ยนเป็น angle ละกันangle เอ้ยจับถนัดมือขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเวลายิงไปปุ๊บก็ตามนั้นนะครับก็ถือว่า success นะครับผมสำหรับการประดิษฐ์ในครั้งนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป Challenger ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวยงามจริงๆเลย <laughs> จับได้2ระบบด้วยนี่1ระบบ2ระบบ สวยงามสวยงาม